ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับใหม่ล่าสุดของ Prospector หรือว่านักสำรวจแร่นั่นเองครับผมอ่ะสำหรับทางด้านของเครื่องประดับชิ้นนี้ครับสามารถหาได้จากการไปลง rank สามครั้งต่อวันแล้วจะมีลูกแก้วกาชา rank มาครับเราก็ไปเปิดหากันเอาซึ่งวันนี้ผมยืม ไอ ดี ของน้องฝ้ายมาเครื่องประดับชิ้นนี้ครับเป็นเครื่องประดับระดับสีม่วงมีชื่อว่าไข่หินใต้ดินนั่นเองซึ่งผมเรียกว่าไข่ในหินครับเพราะมันเหมือนไข่ที่อยู่ในหินนั่นเองครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูทางด้านของเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับชิ้นนี้ก่อนละกันครับก่อนที่เราจะไปเล่นให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งเกมถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือเอฟเฟกต์แรกครับก็คือจะมีแสงเป็นเหมือนแสงสีทองทองเนี่ยออกมาจากไข่ในหินนั่นเองนะครับก็สำหรับเอฟเฟกต์ของเขามีไม่เยอะเท่าไหร่ครับอย่างแรกก็คือเกี่ยวกับทางด้านของตัวรัศมีหรือว่าตัวแม่เหล็กของเราครับถ้าเกิดเป็นขั้วบวกเนี่ยเมื่อเราโยนลงไปแล้วครับจะเป็นแสงออกสีส้มๆแดงๆคล้ายๆกับพื้นเนี่ยกำลังจะแตกออกมาแล้วก็มีแสงสีส้มสีแดงเนี่ยลอยๆขึ้นมาเพราะก็แบบมีเสียงเอฟเฟกต์แบบนี้ที่ทุกคนได้ยินกันอยู่ด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นแม่เหล็กขั้วลบนะครับผมเมื่อปาไปแล้วครับแสงเนี่ยจากสีแดงสีส้มเนี่ยจะเปลี่ยนออกเป็นสีส้มๆเหลืองๆนะครับผมก็มีความคล้ายคลึงกันแตกต่างกันเพียงแค่สีเท่านั้นครับนี่คือสองเอฟเฟกต์แรกเดี๋ยวเราไปดูกันที่เอฟเฟกต์ต่อไปครับเอฟเฟกต์ต่อไปนี่คือการปาตัวแม่เหล็กไปโดนทางด้านของเพื่อนร่วมทีมหรือว่าโดนทางด้านของ hunter แล้วมีการดึงเข้ามามีการผลักออกไปครับมันจะมีการเปลี่ยนทางด้านของแสงที่มีการดึงเข้ามาหรือว่าผลักออกหรือว่าสายแห่งการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีสีที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแต่ว่าในโหมดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามัน bug มันทำให้ไม่เห็นครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปตัดจากรูปเกมที่ผมมีการอัดออกมาให้ทุกคนได้ดูนั่นเอง อ่ะตอนนี้เราตัดมาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยครับก็จะให้สังเกตที่แสงครับถ้าเกิดฝั่งไหนที่เป็นขั้วบวกหรือขั้วสีแดงเนี่ยทางด้านของตัวแสงเนี่ยเป็นแสงออกสีแดงๆส้มๆแต่ถ้าเกิดขั้วไหนเป็นขั้วลบเนี่ยจะออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะมีทางด้านของตัวแมรี่หรือว่าบัดดี้ควีนเนี่ยไล่มาผมโยนทางด้านของตัวแม่เหล็กไปแล้วก็ดึงเข้ามาครับเห็นไหมครับแสงแห่งการดึงมันจะมีการแบบ อ่าเปลี่ยนแสงไปด้วยครับจากที่เป็นแสงธรรมดาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณนี้นั่นเองก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะรอดหรือไม่รอดแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Prospector นะ ไอ ดี นี้ก็ยึดของน้องฝ้ายมานั่นเองไม่ต้องพูดกันเยอะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะรอดหรือไม่รอดฮะ เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่เครื่องประดับใหม่ล่าสุด ไข่ในหิน ไหนเว้ย ไข่ลาวาที่มันแตกกำลังแตกออก เครื่องก้อนกดเครื่องก้อนตัวนี้เป็นตัวที่จุกดีนะ Prospector อ่ะ เพราะว่า เวลาผ่านเครื่องหรือผ่านตู้เหล็กอ่ะมันจะไอ้นี่ครับมันจะสามารถแบบวิ่งได้เร็วขึ้นอ่ะชั่วขณะหนึ่ง เจอกับบัดดี้ควีนโอเคเพื่อนกดอยู่หนึ่งเฮ้ยเดินผ่านเราไป อุ้ยเริ่มเปลี่ยนเพลง ยังคงใช้เพลงเดิม เอาไปเลยพังเป้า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  hunter เนี่ยหมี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 ก็มาดิครับเอามาเอ้ยจะบิงจะบิงเหรอจะบิงเหรอ อู้เจ็บนะ โอ้ยเราไปโดนหลอกนึกว่ามันจะบลิงมันจะบลิงอ่ะ มาเลย ก็มาดิครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับครับครับโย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  เชงกันนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนนะครับเอ้า แล้วโดดลงไปทำไมเพื่อน เพื่อนโดดลงไปทำไม โอ้โหเอ้ย ไปเร็ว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  Help me help me help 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 me help me เฮ้ยรอ perk อะไรแบบเนี้ยลืมดูเลย อ๋อ perk อีกอย่างมาวะเนี่ย เจ็บทุกคนเจ็บทุกครางเครื่องตัวบ้านสองชั้นใกล้เสร็จละ มันจะเล่นเรา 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 มันจะเล่นเราอุ้ยจะเล่นเพื่อนเรานี่แหละ ทำมานอทำมานอ ทำมานอทำมานอทำมานอ อู้โดเข้าไปเต็มๆอีกหนึ่งดอก ตั้งใจจะมาช่วยเพื่อนนี่แหละเออ ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยดึงดึงดึงโอ้ยดึงพรุ่งนี้เลยก็ได้เพื่อนโถ่เอ้ย ดึงพรุ่งนี้เลยก็ได้สามหกเก้าเปิดแน่สามหกเก้าใช่ไหม อุ้ยวิ่งมาไกล ก็จะเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง กระจกคาร์บอยต้องฉีกก่อน เพื่อเดินหนีเลยมันวางกระจกแล้วลุกขึ้นมาแล้วหนีเลยบิงกระจายแล้ว วิ่ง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  รีบหนีเร็วอ้าวไปผิดทางเลยหนูเขามาทางนี้กันแล้ว <laughs> ไปทำอะไรตรงนู้น เฮ้ยขออยู่หน่อยขออยู่หน่อยตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้อยู่เราอยู่เรา โอเค thank you bro สวย บัดดี้ควีนไปทำอะไรตรงนู้นน่ะร่วงลงไปเลยนะเราเห็นนะ เอาไว้เอาไว้ได้เรื่อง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  ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่คาวบอยโดนไล่ครับเดี๋ยวผมไปซับคาวบอยเดี๋ยวฮิวคนนี้ก่อน มาเราอยู่ให้เพื่อนเออ thank you bro thank you bro thank you bro เดี๋ยวฮิวแป๊บเดี๋ยวฮิวแป๊บ hunter อยู่กับไซโคครับ ไซโครู้จุด ไซโครู้จุดไซโครู้จุดมาฮิว regroup เลย regroup เลย regroup ก่อนเพื่อนมานี่ดิไปไหนล่ะ regroup ก่อน regroup ก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้ปัดกันแบบชิวๆ อุ้ยโทษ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  โทษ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 สวยไป มาได้เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเอง ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาอะไรไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อย่ายืนนิ่งดิ เขารอกระจกเขารอกระจกเขารอกระจก เขารู้นะว่าตัวรออะไรอะ ตัวเองรออะไรอะ รอจกเหรอ รอกระจกเหรอรอกระจกเหรอ มาเด้ ก็มาเด้รอจกเหรอ วิ่งมันมาวิ่งมันมาระวังนะ รอกระจกเหรอเฮ้ยเครื่องนี้ใกล้เก้าแล้ว อะไรอะไรแล้วอะไรแล้ว ต้องหนีก่อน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 อยู่บนไหนอยู่บนไหนอยู่บนไหนเอาโดดตามมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ hunter มีเหนีย hunter มีเหนีย hunter ดีมี เหลือเครื่องเดียวเพื่อนเหลือเครื่องเดียวเครื่องนั้นเก้าหกเก้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยฮะอะไรวะ มันตามอยู่มันตามอยู่ hunter เนี่ยมี อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยวิ่งมาล่ะวิ่งมาล่ะจะวิ่งมาล่ะวิ่งมาล่ะจะวิ่งมาล่ะยังไง เอ้ยแม่งโดนกระจกจนได้ โดนกระจกตีตรงไรเฮ้ยคาวบอยรอบนี้นายห้ามพลาดนะเวียงเลยเวียงเลยเวียงเลยเวียงเวียงไว้เวียงไว้เราครบอยู่เราครบอยู่เวียงดึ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 งดิดึงไอ้บอยไอ้ <laughs> ไอ้คาวบอยไอ้ตาบ้า ติ้งโหเอ้ย นึกว่าจะได้แล้ว คือเท่าไหร่อ่ะ โอเคอะไรเล่า โอเคอะไรล่ะเพื่อนเอาดึงดิมันจะไม่โอเคก็ตรงนี้แหละ วางไว้ก่อนไว้ก่อน ไหน เขานางนางเอาเงาตีนางเอาเงาตีที่ว้าวรถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรีเลยเมื่อกี้ เกือบแตะโอ้ยแม่มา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 ทำไมโอ้ยโดนตามอีกหนึ่งที มาโฟกัสกับ mobie เลยคาบอยเอ็งเอาจริงไหมเนี่ยคาบอย คาบอย เมื่อกี้ทางตรงๆทำไมเอ็งดึงไม่โดนวะเพื่อน มาเลย จะไฟเดอะโฮเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไฟเดอะโฮ อุ้ยล่วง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 ไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้ล่วงล่วงไหนๆก็ล่วงแล้วไปเถอะ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ให้บอยมันโดนบ้างเราโดนไปสองเฟสแล้วเนี่ย แมรี่คนนี้ทำไมเขาหลายใจจริงๆเลยโอ้ยรับก่อนรับก่อนรับก่อนขอบคุณครับโอ้ยปวดหัวจุงเบยอ่ะขอวยาสักสองเม็ดได้ไหมทารินอนห้าร้อยหรือจะเป็นคอลลาเจนสามชั้นก็ได้ มาละหายเจ็บแล้ว เครื่องใกล้เสร็จโอเคผมได้ยินเสียงแล้ว ฉันก็รังมาฉันก็รังมา ขบอยถอยเพื่อนเดี๋ยวเราปั่นให้ หมาเด้ เดินเบ้าเดินเบ้า ว้าไปแล้วไปอยู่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 แล้ว เดินมาก็ติดไปดิครับเดินมาก็ติดไปดิครับ เดินมาก็ติดไปดิครับยังไงอะครับ เอาไงอะครับเอาไงอะครับ เฮ้ยขบอยอย่าโดนนะไว้เพื่อน เปิดเครื่องใหม่เลยเออสวยนั่นแหละโอ้ ลืมดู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  อะไรอะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า อะไรละเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบาแล้วเบาได้เบา ว้ายเครื่องเก้าเก้าเครื่องเก้าเก้า เครื่องเก้าเก้าแล้วนี่นา เครื่องเก้าเก้าแล้วนี่นา ตีเข้าไหมตีเข้าเปล่าตีเข้าเปล่า เออนั่นแหละที่ต้องการ ไปโอ้ นี่แน่ ตีเปล่าตีเปล่าตีเปล่า ตีเปล่าระวังนะเพื่อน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 โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะฉันแอบก่อนฉันไม่อยากจะเดินไปไหนทั้งนั้นอ่ะฉันเกรงว่าฉันจะต้องตายอ่ะโอ้ไม่นะ ไหนวะได้ยินเสียงทุกคน เราไปกันเถอะมันมีตาแดงนะครับตาแดงเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง ไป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 เฮ้ยนาฬิกาใครอ่ะโอ้ไม่เอาหรอกแกยืมเพื่อนมาใช่ไหมฉันรู้หรอกว่านาฬิกาแกยืมเพื่อนมาประตูเท่าไหร่ประตูทางนี้เปิด ตัวเตรียม ออกจากตรงนี้โอเคโอเคเขาจะเทเขาจะเท ก็เทไปดิก็เทไปดิก็เทไปดิคุณเทผมไปช่วยเพื่อนนะ เอาเดี๋ยวมึงเขาเทคุณเทผมช่วยเพื่อนอ่ะแค่นั้นแหละ เทเบ้าเทเบ้า detention รู้แล้ว เทเบ้า เทเบ้าเอาดีๆเท บอกแล้วว่าต้องเทบอกแล้วว่าต้องเท เดี๋ยวผมช่วยเองผมช่วยเองครับผมช่วยเองครับ ผมช่วยเองครับเครื่องเท่าไหร่ไม่รู้วะดิประตูอะ โอเคสวย มาแล้วเพื่อน มันจะวางกระจกเร็ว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  ประตูไหมประตูไหมประตูได้ประตูได้มีไทยมีไทยเพื่อน โอ้โหแม่งเพิ่งเปิดเลย ออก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 ไม่เอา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 ออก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  ตามมันยังแดงแดงอยู่ตามมันยังแดงแดงอยู่ dungeon อยู่นี่ dungeon dungeon ไหนข้อความ dungeon วะนี่ผมอยู่ไอดีน้องฝ้ายมา ไหน dungeon วะ dungeon หาย dungeon อีเทียโอเค ไปละเพื่อนโชคดีนะเพื่อนเราไปแล้วเราไม่อยู่แล้ว เราขออนุญาตหนีนายก่อนแล้วกันนะรถไฟอย่าเพิ่งมานะโอบาเนี่ย โอเคโอเคโอเค โว้โว้เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไปไม่ได้ผมไปไม่ได้แป๊บนึง อะไร เอาไง เอาไงเฮ้ยมาเปล่ารอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บไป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 เอ้ยเพื่อนเพื่อนระวัง ไงยังไง ยังไงยังไงยังไง ไปโดนแล้วเพื่อนเร็วเพื่อนรถไฟไป ไอ้ตาเพื่อนบ้ารถไฟชน ไอ้ตาเพื่อนบ้ารถไฟชนอุ้มดิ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 ไม่คานเขารถไฟแล้วเพื่อนหมดแล้วไม่เหลือแล้วเกลี้ยง โอ้โหเราต้องออกแล้วเพื่อน sorry เพื่อนเราทำได้แค่นี้เพื่อนแม่เหล็กเล่นจนหมดแล้วไม่เหลือแล้วปะโตไอ้ตาบ้ารถไฟชน โอ้โห